เพื่อนๆครับ นี่ครับ พามาดูครับ ไมยราบแดงครับ ไอ้ โอ้ อืม เอ๊ะอะไรจ๊ะ จริงๆมันก็มีเขียวแหละ แต่มันมีสีแดงแบบว่ามันน่ารักดี <laughs> นี่ครับ สีเขียวอี เออ ไมยราบที่นี่ค่อนข้างแบบว่า ไวต่อการสัมผัสมากเลยครับ โอ้ อา แจ๋ว ว้าว นี่ เออ อา วู้ วู้ ว้าว ว้าว วู้ วู้ว้าว โอ้ ไมยราบที่นี่แบบว่าขยันกว่าที่บอกไปเจอที่ ที่ วัด ไอ้อ่าพันศาลพันท้ายครับ ปุ๊บดูครับ อ๋อ โอ้ ไวมากเลยเพื่อนๆ ดิ นะ โอ้ โอ้ ขยันหน่อย ตื่นตัว ตื่นตัว วู้น่ารัก นี่ครับ ว้าว ว้าว